พบกับเราทีมทนายความดอกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตีทนนิทพรสักปษาทีมทนายความดเตอร์กิติศัก์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความนะครับมีเรื่อง ที่น่าสนใจที่อยากหยิบยกมาวิเคราะห์ในเชิงกฎหมายหลายเรื่องนะครับผมในวันนี้นะฮะมีทั้งกฎหมายใหม่ที่ออกมาใช้บังคับหลายฉบับแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าน่าจะสะเทือนใจผู้หญิงหลายท่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ครูสาวท่านหนึ่งเนี่ยแอบพบหากับผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งนับสิบปีนะฮะโดยขณะที่ผู้อำนวยการเนี่ยมีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับนะครับซึ่งครูสาวท่านนี้นะครับบูชาคมว่ารักนะฮะยอมตัดผมสั้นนะฮะ ยอมทาตัวเป็นทอมเพื่อตบตาบุคคลทั่วไปนะไม่ให้นายสงสัยว่าครูสาวกับผู้อำนวยการมีความสัมพันธ์เชิงคู่สาวนะครับสุดท้ายเนี่ยผู้อำนวยการกันแกล้งสารพัดนะเพื่อให้เราออกจากราชการครูขณะนี้อยู่ในระหว่างนะดำเนินการอยู่เนาะเนื้อหานะัดังกล่าวเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับการพิจารณาหลักฐานหรือการดาเนินการทาวิน,นข้าราชการที่มีฤริการไม่เหมาะสมนะครับวันนี้เนี่ยขอนําคดีที่เกิดขึ้นจริง2คดีมาให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้ศึกษานะฮะ ซึ่งทั้งสองคดีเนี่ยศารปกครองสูงสุดได้มีคำวิจัยว่าคำสั่งปลดออกจคำสั่งปลดออกจากข้าราชการนั้นเนี่ยเหมาะสมกับความผิดแล้วนะครับคดีแรกนะครับศารปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าเมื่อพยานยไม่มีสาเหตุกดเครื่องหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าจะให้การปักปั๊มนางสมหญิงนะฮะผู้ฟ้งองคดีและคำสั่งลงโทษทายินไม่จะเป็นต้องปรากฏจนประชาชนเข้าสงสัยเหมือนกนอนารลงโทษทางอาญาครับดังนั้นการดำเนินการทางวินัยเนี่ยและการ ดำเนินคดีอาญาแม้จะมีหลักเกณฑ์วิธีการสอบสวนและการลงโทษไว้เป็นการเฉพาะยกจากการสรวสวนและกฎหมายนะบัญญัติให้ดำเนินการทางวินัยได้โดยไม่ต้องรอฟ้งผลคดีอาญาครับเมื่อนางสมหญิงมีทีการอยู่อาศัยในบ้านร่วมกัน2ต่อ2กับนายเสือจนตลอดข้ามคืนนะครับย่อมอนุมานได้ว่ามีความสัมพันธ์พิเศษต่อกันการที่นางสมหญิงประพฤติตนไม่มาสมเป็นเหตุให้บุคคลอื่นติสินว่ามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับสามีของผู้อื่น จึงเป็นการไม่รักษาชื่อเสียงและเกียรติศักดิ์ของหน้าที่ราชการและผิดศีลธรรมนะครับอันถือว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงตามมาตรา94วรรค2แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลคากรทางการศรึกษาพศ2547นะครับดังนั้นนะครับคำสั่งปลดออกจากราชการจึงเหมาะสมกับความผิดแล้วนะครับต่อมาใน,นดีที่สองนะครับศาลปกครองสูงสุดวิจัยนะเอาไว้ว่า เมื่อผลการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนสรุปได้ว่าผู้ฟ้องคดีมีพฤติกรรมความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับผู้ใต้พระบัญชานะแม้จะไม่สแสดงฐานะเจนถึงขั้นว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศหรือไม่นะแต่การจารับลงชื่อนะรับสารภาพเกี่ยวกับความสัมพันธ์ฉันชู้สาวของผู้ฟ้องคดีต่อหน้านายกพัฐสมนตตีนะและจากถ้อยคําพยานถึงพฤติกรรมของผู้ฟ้องคดีกับผู้ใต้พระบัญชาในระยะเวล,ลาสิบเดือนที่มีการพูดคุยโทรศัพท์ติดต่อกันทั้งกลางวันและกลางคืน การไปพักในห้องกันหรือไม่ก็ตามนะทั้งในจังหวัดและแต่างจังหวัดของทั้งคู่และจัดห้อยคำยานเพื่อลมง,งานของผู้หญิงในที่ทํางานหลายปากแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของผู้ฟ้องคดีที่ไม่น่าไว้วางใจในเรื่องชู้สาวและแม้จะอ้างว่าในขณะเกิดเหตุพิพาทครอบครัวทั้งสองฝ่ายอยุ่ดกันเป็นปกติสุขก็ไม่อาจนําม,มาอ้างให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากความผิดไปได้เพราะผู้ฟ้องคดีในฐานะพนังงานเทศบาล ต้องรักษาชื่อเสียงของตนและรักษากิตติศักดิ์ของตำแหน่งข้าราชการของตัวมิให้เสื่อมเสียโดยมิให้โดยมิยมยมกระทําการใดๆอันชื่ออันได้ชื่อว่าประพฤติช,ชั่วตามข้อ19ของประกาศขะกขรามการพนังงานรัฐบาลนะครับเมื่อผู้ฟ้องคดีมีพฤติกรรมฉันทุสาก,กับหญิงนะฮะซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีค้่สมรสตาตกฎหมาอยู่แล้วนะแม้จะไม่มีพยานฐานชัดเจนว่ามีความสัมพันธ์เพศก็ตามแต่การดำเนินการทาวินเนี่ยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์โดยประจักษ์ข้อ สงสัยถึงการกระทำความผิดดังเช่นคดีอาญาจึงจะถือว่าเป็นความผิดทางวินัยผู้ฟ้องคดีจึงเป็นผู้ทําความผิดได้แรแล้วนะครับจากคัวิจัยของสมนักของสูตรช่องสอบบัตรนะครับจะเห็นได้ว่าในการพิสูจน์ข้อเท็จริงเกี่ยวกับพฤติกรรมชู้สาวเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพยานฐานอย่างชัดเจนโดยมาจากข้อสงสัยว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศจริงนะครับดังเช่นการพิสูจน์ข้อท็จจริงในคดีอาญานะครับ แต่สามารถนําพยานฐานหลาย,ลายๆอย่างมาประกอบกันเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นปกติหรือความสัมพันธ์ที่มากกว่าเส้นร่วมง,งานก็สามารถลงโทษทางวินัยข้าราชการได้โดยชอบกฎหมายแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับข้าราชการเนี่ยจะต้องรักษาชื่อเสียงของตนและรักษาเกียรติศักดิ์ของตําแหน่งข้าราชการของตนมิให้เสื่อมเสียโดยมิโดยไม่กระทําการใดๆอันเชื่อได้ว่าเป็นการประพฤติชั่วหลงแล้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อจริงนาไปสู่การไล่ออกได้นะครับผม ก็ต้องขอฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะครับผมผมก็เจอมาหลายคดีเหมือนกันเรื่องของการร้องเรียนทางวินัยนะของราชการนะครับอย่างนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ